ยักษ์ขอไข่
สองแปด
บ่แม่บ่แม่ไม่มันสิหางกวงๆคันคอไข่มันสิแคบๆ
กีตาร์พ่อ
เขาเฮ็ดบ่มีหัวเนาะหลายกันนึกว่าแต่บ่ใบใหม่
เออเอาอ่านบัดที่นี่
แม่นทะเบียนนั่นหรือบ่ครับ
ยอยักษ์ขอไข่สองแปดสี่หกขอน
งวดนี่งวดนี่
โอ้ เลื่อนรถด่วนขวางประตูโรงเรียนมีรถเข้าออกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่เอาไหมเอาไหมหมายเลขทะเบียนหมายเลขทะเบียนยอยักษ์ขอไข่สองแปดสี่หกขอนแก่นจ้ะขวงทางเข้าประตูโรงเรียนไปขยับรถให้ด้วยนะจ๊ะเออเอาอุ้งอิงเพลงหนึ่งจะไปไหว้พระ
เอิญเอิญค่ะ เอิญฮักนางเอกหน่อย
เออนี่ได้มีแจกสบู่สมุนไพรพร้อมวันนี้วันนี้หนึ่งเซตนะครับหนึ่งเซตก้อนละปกติก้อนละสี่สิบบาทนะครับหนึ่งเซตสามสามก้อนสามก้อนมื้อนี้ครับปกติแล้วร้อยยี่สิบบาทแต่วันนี้สามก้อนใส่ได้เป็นเดือนพี่น้องครับใส่ได้เป็นเดือนเออตอนหนึ่งก้อนนะครับสามก้อนหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะเออสามก้อนหนึ่งร้อยแถมก้อนทดลองใส่ก้อนน้อยพร้อมดีนะครับมีก้อนน้อยแต่ถ้าก้อนน้อยนี่ก็ใส่บางโดนพี่น้องมีหลายสูตรนะจ๊ะมีหลายสูตรอันนี้เป็นก้อนทดลองใช้ลองใช้ดูนะจ๊ะอันนี้เป็นสบู่สมุนไพรรุ่นทดลองใช้นะจ๊ะถ้าบ่ได้ฟังกันรับหรือก้มเก่าก้มหลังนะเพียง้
โอ ไปลักไม่พยาบาลลอง
มันหลักไม่พยาบาลตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
ถามหนูก่อนว่าหนูจำเนื้อได้บ่
เอ้ยเพลงนี้เพลงผู้ใดไงเพลงผู้นี้เพลงผู้ใด
เพลงผู้เดียว
เพลงพ่อค่ะเพลงพ่อโจแต่ว่าหลาเอามา cover
เออมันจะเกิดไปมันวางได้ก่อนท่านมันวางได้ก่อนตอนมันดื้อไปไม่ได้
มืออายกินดอง
หันหน้าไปใส่หันหน้าไปใส่ผู้บ่าวทั้งคุณ
เออเออ
มืออายกินดองสิไปห้องสิงานว่าผู้ชายน่ะนั้นเคยทำให้เสียใจคิดตัวคิดต้มเคยแอบไปมีผู้ไม่เคยเป็นคนบ่ฮักจริงสิสาบสิแสงให้อายถือเขาทิ้งพอในชีวิตจริง
เครือสหมงคลฟิล์ม
โอ้ย
ดนทรันเอนเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอ
เล่นได้ปะคะอาจารย์
เออให้ให้ล็อกเออได้อยู่ได้เนาะได้เนาะเออเอาล็อกเมืองนี่แหละล็อกล็อกเมืองเฮา
เออ
บ่ได้ฟังโดนเนี่ยขอสินขอสินนะ
เอา
เอากะจันหวังแล้วก็อยู่จันทิพย์ก็อยู่ไหมจันบ้านก็อยู่เห็นบ่นั่นเพียงสิน
เดี๋ยวให้ละหาแนว
เดี๋ยวให้ลาหาเนี่ย
บ่บ่อย่างหรอกพวกของเก่านี่เราเพิ่นเอิ้นว่าของเก่าบ่เรามันลืมแม่นว่าเฮาต้องคอยเก็บมามาตัวเพลงเจ้าของแม่เนาะ
แม่ แม่
เออ
ลืมบ่ได้แต่ผู้สาวเก่า
แน่
เอาบ่ใส่เจ้า
บอก
มีน้ำเขาอยู่บ่พ่อผู้สาวเก่า
สตรี
พอหนังวะ
แล่นรถจากนี้นั่นน่ะจากนี่มันแพงมาฮอดมาฮอดสังคมนี่แล่นแฮงบ่ได้เด้ลูก
อ่า
เป็นหยังจ้ะ
ย่านต่ำลูกกับเมียกับของ
ดู เล่นบ่พ่อ
มีสุบ้าน
มันเป็นข้าวพังเพ
มันบ่แม่นพังเพยดอก
ย
อีหยังก็พอหยุดมีสุบานบ่
มีสุบ้านให้มาตั้งแต่ไรตั้งแต่นิทาบ่มาเหนียวตั้งแต่บ้านแต่บ้านพ้นสาขึ้นมาทั้งนี้เพิ่นว่า
เออ
เอาเราอยู่หนองคายละมีบ่
ข้ามไปเวียงจันทน์ก็มี
อ่ะ
มาตลอด
ธรรมดา
เพิ่นบ่เล่นซื่อๆลูก
พวกบนอีกอะไรเนาะนะครับเอ้าเราจะเช็คซาวไปเรื่อยเราจะแจก
เช็คเช็คเช็ค เช็ค
เราจะแจกสบู่สมุนไพรอิงออนไปนำ
one one จริงจริงจริงเอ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 อเออ
อุ้งอิงนี่ลูกอุ้งอิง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 เที่ยง
สุดยอดครับ เช็คเช็ค เช็คเช็คโอเค
ที่แม่เรามาเรียนน้ำ ที่เอาเห็นจะได้ทู่มูที่แม่ว่า กับสบู่สมุนไพรอันนี้เป็นรุ่นรุ่นทดลองใช้นะจ๊ะ
ว่าไป เห็นยี่ในทูมูเพิ่นนี่
ด้านนอกจะเป็นก้อนใหญ่นะครับก้อนละสามสิบถึงสี่สิบบาทแต่วันนี้นะครับ ขอบคุณครับคุณแม่ขอให้รวยๆนะครับมีเงินมาจากร้อยล้านพันล้านนะแม่เด้อ
ไอ้
นะครับขอบคุณครับอันนี้เราแจกนะจ๊ะเราไม่ขายค่ะ
เอาว่าขายดิ
บออันนี้เขาแจกพี่น้องครับอันนี้เขาแจก
เอา แจกแจกน้ำได้สิ
เออแจกรุ่นรุ่นทดลองใส่ครับรุ่นทดลองใส่เอามาแจกช่วยกันเรามาแจกช่วย้กันไม่อยากพี่น้องจำนวนจำกัดครับ
อันนี้เป็นรุ่นทดลองใช
เลือกเขาซะอ้าย
อ่า อ่ะอาจารย์ที่สาวเราจะได้ทำพิธีต่อไป เลือกเขาสะอาด ขันมันหอมพี่น้องลองทดลองใส่ลองเบิ่งเด้อนะครับลองทดลองใช้ดูกับสบู่สมุนไพรอิงออน
อยู่หน้างานนี้ซื้อบัตรหนึ่งร้อยบาทครับซื้อเพิ่มเงินอีกหนึ่งร้อยบาท ได้สบู่อิงออนขนาดใหญ่หกก้อน
อีกที่เก่าๆกางเกงขาดเขาเสื้อแขนดำ ออกลุยออกทางหัวให้ผู้บายบ้านบ้าน เป็นคนใจคักที่อ มาทักมาพูดจากัน อ้ายเอ๋ยหัวใจน้องวัน ตู้โตฟังคันบ่พอ เว้าก็เว้านออายคนผู้รอให้เห็นก็มัก ฟ้าเหตุบาปหักเขียนให้ความหักไก่ขากระดอก เศร้าขับเลี้ยงงัวเฮ็ดสวนเฮ็ดหัวฟังพอยอด บ่เป็นตายคือต่อ บ่อยากหักอายลง อยากอายอายคนสั่งมาลงสนแนมกาเป็นห้องหากันที่บ้านก็คงว่าพื้นน้องโต ว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงไว้ลุยมือบ่แก่โต เป็นแฟนอายคงเหมาะสมกว่าน้องผู้นี้เลือกเอาสาย น้องก็จึงเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้านา เฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่เพราะหากินได้ แต่พักกระเดาคมคม
รับงานเพลงเลือกเอาสะอาด ได้ที่ YouTube นะครับพี่น้องกดเข้าไป
ติดตาม
ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับ
ย่านอายอายคนสั่งมาลงสนแนมกา เป็นห้องหากันที่บ้านก็คงว่าพื้นน้องโต ว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยมือบ่แปะตองเป็นแฟนอายคงเหมาะสมกว่าน้องผู้นี้เลือกเอาสาย น้องก็จึงเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้านา เฝ้าให้บ่ได้กิ ดอกลาไฟพอหากินได้ แต่พักกระเดาคงคม น้องนี้มีแค่หัวใจ อยากเขาสาย น้องบ่สม อายดอก
อ่าบ่ได้ฟังโดนเราได้เพลงนี้เสียงเศร้า
บ่ได้ฟังโดนละ
ยังเพลงหนึ่งว่าท่านได้ฟังโดนเติบแล้ว
เพลงหยังจ้ะ
เพลงที่ไอ้น้อยมันยืนยืนทั้งเฮียงเฮียนแล้วมันไปลักไม้ผู้ใหญ่บ้านนะ
หลังไม่พยาบาลเพลงหยังเนาะ
เพลงไหน
เพลงใด
เพราะยังหวังจะเรียนได้ว่าจะชื่ออะไรว่าเพลงนี้
เพลงไหนพยาบาล
อ๋อจบแบบ